สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมน้องสมโอเจียงใหม่งามเจ้า วันนี้เจ้าสมโออยู่ที่เทศบาลนครเจียงใหม่เจ้าหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าได้ปาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะเจ้าไปพบกับการเปิดตัวโครงการเจียงใหม่งาม และในวันนี้เจ้าเราจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะเจ้ามาเข้าร่วมประชุมนะเจ้าในการนำเสนอรูปแบบเทศบัญญัตินะเจ้า ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สอดคล้องไปกับโครงการเจียงใหม่งามของเราพร้อมกับแนะนำศูนย์ประสานงานที่เทศบาลนครเจียงใหม่ในการติดต่อสื่อสาร การนำเสนอข้อมูลความคิดเห็นต่างๆนะเจ้ากับโครงการเจียงใหม่งามของเราจะเป็นจะได้พ้องนั้นตามสมองมาเลยเจ้า
เธอก็หวั่นไหวใจ คงไม่โกหกฉัน บอกว่ารักเธอ หลงเธอ ขอมีเพียงเธอผู้เดียว
เจ้าท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้นะเจ้าสมโอก็ได้มาปักหมุดนะเจ้าที่อาคารหลังใหม่ของเทศบาลนครเจียงใหม่เจ้าอาคารนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ประหยัดพลังงานรูปแบบใหม่ตัวนะเจ้าโอ้โหรูปแบบก็กว้างขวางโอโถงสวยงามขนาดเลยนะคะแล้วก็ตั้งในเนี่ยจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเจ้า
รอคอยจะได้พบหวังไว้ในใจ เธอคือคนที่ฉันรักรักจะเป็นจะตาย
ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ต่างเทศบาลนครเจียงใหม่นำโดยท่านทัศนัยบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเจียงใหม่ได้สร้างผลงานต่างๆมากมายให้เจ้าเจียงใหม่ถือว่าเป็นก้าวแรกของโครงการเจียงใหม่งามบอกว่าจะเป็นโครงการปุ๋ยหมักอินทรีย์ต้นทุนต่ำทางแก้ช่วยลดปัญหาหมอกควันสวนสุขภาพบ้านเด่นสายไฟฟ้าลงใต้ดินการเปิดใช้อาคารหลังใหม่เต็มรูปแบบการปรับปรุงสวนหลวงล้านนาร9และการสร้างหอประวัติศาสตร์เมืองเจียงใหม่และพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนา เจ้าท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้น้องสมโอนะเจ้าก็อยู่ที่ห้องประชุม1เทศบาลนครเจียงใหม่เจ้าซึ่งในวันนี้สมโอได้มีโอกาสเข้ามารับฟังในการประชุมหัวข้อการร่างเทศบัญญัติฉบับใหม่นะเจ้ารายละเอียดข้อมูลจะเป็นจะใดนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยเจ้า
ในการจัดทำร่างเทศบัญญัติเนี่ยสามารถจัดทำได้หลายขั้นตอนและหลายกระบวนการในการนำเข้าสู่เทศบัญญัติ อย่างในกระบวนการที่เราจะทำกันเนี่ยเป็นเรื่องของกรณีที่นายกเทศมนตรีเป็นผู้เสนอร่างเทศบัญญัติเข้าสู่สภาเทศบาลนคร นะครับเพื่อให้ความเห็นชอบ กระบวนการโดยทั่ว ๆ ไปแล้วเนี่ยเมื่อมีนโยบายหรือมีแนวคิดทฤษฎีหรือหลักเกณฑ์อะไรขึ้นมาที่นายกหรือผู้บริหารเนี่ยท่านได้ให้ไว้หรือกำหนดไว้เนี่ยเราก็จะมีการมาประชุมกันก่อนในขั้นแรกว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่เพียงไรอย่างไรนะฮะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อในที่ประชุมมีพิจารณาแล้วเห็นว่า เทศบัญญัตินี้สามารถจัดทำได้โดยมีกฎหมายรองรับที่ชัดเจน เราก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเป็นคณะกรรมการที่เรียกว่าเป็นกรรมการจัดทำร่างและพิจารณาร่างเทศบัญญัติขึ้นมานะครับผมหลังจากที่กรรมการได้จัดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยทางกรรมการจะรวบรวมกัน มาแสดงความคิดเห็นกัน แล้วก็จัดทำร่างยกร่างขึ้นมาหนึ่งฉบับนะครับผมหลังจากที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการแล้วเนี่ยเราจะนำให้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ จะให้ท่านเนี่ยได้พิจารณาก่อนว่าท่านเห็นด้วยเห็นชอบหรือไม่ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการรับฟังความเห็นจากภาคประชาชน หลังจากที่ผ่านพ้นขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยหลังจากกลับมาสู่คณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นการบ้านของคณะกรรมการที่จะต้องกลับมาพิจารณากันว่าความคิดเห็นที่เรารับฟังมานั้นเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือไม่อย่างไร เมื่อพิจารณาเห็นชอบครบถ้วนทุกกระบวนการแล้วเนี่ยเราจะนำเทศบัญญัติตัวนี้เนี่ย เสนอยังนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้ท่านเนี่ยนำส่งเข้าสู่สภาเทศบาลเพื่อให้ความเห็นชอบนะครับผมหลังจากที่สภาให้ความชอบแล้วเนี่ยประธานสภาจะต้องนำเทศบัญญัติตัวนี้ ส่งให้จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบเป็นครั้งสุดท้าย และจะสามารถนำมาประกาศใช้ที่เทศบาลได้
เจ้าท่านผู้ชมเจ้าแล้วก็ตอนนี้สโมนะเจ้าอยู่ที่ศูนย์ประสานงานของโครงการเจียงใหม่งามของเฮานะเจ้าอยู่ที่อาคารใหม่ชั้นหนึ่งนะเจ้าเป็นห้องในการเผยแพร่ศูนย์วิชาการนะเจ้าแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงการของเจียงใหม่งามของเฮาเจ้าเดี๋ยวเฮาเข้าไปตางในพร้อมกันเลยเจ้า
สวัสดีเจ้า เจียงใหม่งามเจ้า
เจ้าท่านผู้ชมเจ้านี่ก็เป็นศูนย์ประสานงานของโครงการเจียงใหม่งามนะเจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ประชาชนกู้ท่านสามารถที่จะมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นนะเจ้าไปพร้อมๆ กับโครงการเจียงใหม่งามเจ้า สามารถที่จะติดต่อนะเจ้ากับเบอร์โทรศัพท์ของที่นี่ได้นะเจ้า 053259147 หรือว่าตาง facebook.com/เจียงใหม่งามนั่นเองเจ้า
เจียงใหม่งาม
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 เจียงใหม่งามครับ
ใจ บอกว่าใช่เธอ เพียงได้เจอ ก็เพลอก็หวั่นไหว ใจ ก็ไม่ก็ฉัน